ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง คิดง่ายๆทำง่ายๆ จะได้ประสบความสำเร็จหรือไม่ ทุกแง่ทุกมุมมีคำตอบแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เราก็ต้องยอมรับว่า คนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใด โดยเฉพาะประชากรประเทศที่ความรู้หรือการศึกษาไม่มาก ส่วนใหญ่จะคิดอะไรแบบง่ายๆ ไม่ได้คิดไกลเกินตัว มองไม่ไกลคิดไม่ไกล ไม่ สนใจของเขาเรียกแวดวงของการแข่งขัน แวดวงของการต่อสู้ ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่ก็คือมีชีวิตไปแบบ เรื่อยๆเปื่อยๆ หาเช้ากินค่ำไปเรื่อยๆ นี่สำหรับวิถีชีวิตของคนที่ การศึกษามีไม่มากนัก ในที่สุด ทางฐานะครอบครัว ก็ไม่สามารถที่จะ ยกระดับชั้นตัวเองให้มีเขาเรียกว่ากินดีอยู่ดีได้ ถ้าคิดง่ายๆ ทำง่ายๆแบบนั้น โอกาสประสบความสำเร็จก็ย่อมมองไม่เห็นเช่นเดียวกัน แต่ผมกำลังจะพูดถึงว่า คนที่มีความขยันหมั่นเพียรต่อสู้อดทน จะต้องเป็นจำเป็นไหมที่ต้องคิดแบบง่ายๆ หรือทำง่ายๆ หรือคิดยากๆทำยากๆ ตรงนี้เรามาตีประเด็นกัน เอาเป็นว่า มันมีอยู่สองอย่าง บางคนอีกคิดเยอะ บางทีมีเรื่องอยู่นิดเดียวเอง แต่คิดไปไกลแบบ โอ้โหแบบสารพัด ปกติแม่น้ำร้อยสาย คิดเป็นแม่น้ำพันสาย เยอะเกินกว่าเหตุอันนี้เขาเรียกว่าคิดยาก ทั้งที่เรื่องง่ายๆปัญหาทุกวันนี้ที่คนแก้ไม่ตกแก้ไม่สำเร็จ เพราะว่าไปจินตนาการเสริม กับ เขาเรียกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น บางทีเกิดขึ้นก็ไม่ได้มากมายอะไร ก็ใหญ่โตพอสมควรแหละ แต่ความคิดคนเนี่ยนะ ไปเติมพลังให้กับปัญหานั้นๆ จากเรื่องไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย กลายเป็นมหาภาคของความยิ่งใหญ่เลย ปัญหาก็เลยแค่ไม่จบ ไปโยงเรื่องนู้นมา โยงเรื่องนี้มา ไม่พอนะไปโยงคนนู้นมา ไปโยงคนนี้มา โยงตั้งแต่ในเรื่องของอดีตโยงถึงปัจจุบัน อนาคตยังไม่ถึงยังไปโยงมาโอ้ กลายเป็นเรื่องใหญ่โตนี่คือเรียกว่าคิด แบบยากๆคิดง่ายๆแต่ทำแบบยากๆเห็นไหมการที่จะสร้างความสำเร็จในที่นี้ มันต้องเริ่มต้นจากการคิดอะไรเอาแบบง่ายๆก่อน อย่าไปลงลึกเกินไป คือเริ่มต้นจากการคิดแล้วเอาไปทำดูก่อน บางคนทำนี่ไม่สำเร็จเพราะอะไรไหม คิดแล้วยังไม่เคยทำเลย เดี๋ยวมันไม่ได้หรอก ไม่สำเร็จหรอก ไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีอ่ะลงมือทำยัง ถามว่า เคยไปทำยังบอกยังเขาเล่ามาอ้าว ฟังแค่เขาเล่ามาอย่างเดียวนะแล้วเรามาเป็นสรุปมาเป็นคำตอบได้ไง ไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้นเราต้องลองไปทำดูก่อน โดยเฉพาะการทำมาหากินการทำอาชีพเนี่ยนะ อย่าไปเชื่อ อันไหนที่คนบอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกไม่ไหวหรอก ไอ้แบบนี้เลยอย่าไปเชื่อมากนัก บางทีไม่ใช่เรื่องใหญ่เออนอกจากให้เราเป็น รัฐมนตรีหรือนายกเออนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดให้เราไปทำงานแบบโอ้ไม่ได้ยิ่งใหญ่ถึงขั้นที่จะทำไม่ได้อย่างนี้ ไปลองทำดูก่อน ลองดูสักตั้งก่อนดิใช่ไหมแล้วค่อยมาตอบว่าได้หรือไม่ได้ แต่คนก็ไม่ไม่ใช่แบบนั้นก็คือกลัวไว้ก่อน ความกลัวนี่แหละทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จก็เลยกลายเป็นคิดยาก ถ้าเกิดเรามองอะไรง่ายๆนะเออเรามาทำดูก่อนนะ ถามว่าเจอปัญหาไหมเอาก็ต้องเจอบ้างแหม ถ้าไหนไม่เจอปัญหาเป็นของคนอื่นหมดแล้วไง เวลาทำอะไรง่ายๆนะคนอื่นเอาไปรับประทานหมดแล้วมาไม่ถึงเราหรอก เอ้เราก็ต้องเจอปัญหาบ้างสิอาจจะมากบ้างน้อยบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ความเชี่ยวชาญนี่แหละ จะทำให้ปัญหามันเบาบางลงเพราะเรารู้ไง ปัญหาที่มันใหญ่ๆทุกวันนี้เพราะไม่รู้ แต่เสือกมันรู้ไงไอ้เนี่ยปัญหาใหญ่มากเลยนะรู้ไม่จริง รู้แบบงูปลาเขาเล่ามาไปอ่านข่าวเจอเขาเล่ามาผสมผสานกับจินตนาการตัวเอง แล้วมาทำพอเสร็จแล้วไปไงไม่สำเร็จไงแล้วมาโทษคนนู้นคนนี้เพราะรู้ไม่จริงไง ถ้าเรารู้จริงแตกฉานนะมันมีทางออกเสมอ เส้นทางนะไม่มีทางตันสำหรับคนที่รู้จริงแต่ที่ตันแก้ปัญหาไม่ตก คนนั้นฆ่าตัวตายคนนี้ไปไม่รอดคนนี้ขัดแย้งครอบครัวบ้านแตกสลายขาดเพราะว่า เพราะรู้ไม่จริงรู้แบบงูงูปลาปลาแล้วก็ไปตัดสินใจแล้วก็ไปทึกทักสมมุติเองว่าเรารู้เห็นไหมถ้ารู้ต้องแก้ปัญหาได้สิ ส่วนจะแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่เนี่ยไม่จำเป็นเพราะการแก้ปัญหานะ ได้สักครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งนิดหน่อยพอแล้ว อย่าไปฝันหวานนะโอ้จะต้อง ให้มันลุล่วงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้ไงก็ค่อยๆสะสมความสำเร็จความสมหวังไปสิใช่ไหมในที่สุดแล้วก็ อันนู่นหน่อยสมหวังนู่นหน่อยสมหวังนี่หน่อยมันก็หลายๆหน่อยมันก็รวมกันก็เยอะใช่ไหมเดี๋ยวมาดูว่าช่วงหน้าเนี่ยนะการจัดระบบตัวเองระบบทางความคิดนี่สำคัญมาก คิดแบบก้าวกระโดดก็ล้มเหลว เขาเรียกว่าคิดอย่างไม่มีระบบ เอาไปทำมันไม่สำเร็จไง คิดตรงนู้นทีคิดตรงนี้ทีเดี๋ยวเบรกหน้า มาพบกันครับ
บี วัน จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ บี วัน และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ บี วัน เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
พี่เกดมีผลิตภัณฑ์สวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ บี วัน เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็ บี วัน เลยค่ะจะใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
ด่วนซื้อ บี วัน หนึ่งกล่อง ปกติราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ เก้าร้อย บาท ซื้อ บี วัน สาม กล่อง ปกติราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ สองพันห้าร้อย บาท ซื้อ บี วัน ห้ากล่อง ปกติราคา เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดทันที เหลือ สามพันหกร้อย บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม โทรเดี๋ยวนี้แค่ สี่สิบ สายแรกเท่านั้น
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูว่าการคิดอย่างเป็นระบบ เราจะจัดการกับความคิดเราได้อย่างไร เพราะคนที่ทำอาชีพหรือทำงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ส่วนใหญ่เป็นคนที่คิดไม่มีระบบ คนเราเมื่อคิดไม่มีระบบ ทำมันจะมีระบบได้ไงมันก็เป็นไปไม่ได้อะคิดจะมีไม่มีระบบเลย จะทำจะเป็นระบบได้ไงก็ทำไปสเปะสปะไอ้นู่นมาก่อนไอ้นี่มาหลังมั่วหมดเลย ไม่ได้ไล่ลำดับชั้นแค่นั้นความคิดคนเนี่ยนะวิธีการคิดเนี่ยนะต้องคิดว่า หนึ่งสองสาม มีใครนับหนึ่งห้าแล้วก็สามหนึ่งสองเจ็ดมั่งไม่มี ที่ถูกต้องก็ต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่ลำดับชั้นไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกันนะเวลาเราคิดให้มีระบบ คิดเริ่มจาก เล็กๆก่อน เริ่มจาก ขั้นต้นก่อน เอาก้าวที่สองเป็นยังไง ใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นที่สามเป็นยังไงเอาใหญ่ขึ้นมาอีกเกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นอีก อันไหนที่เกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นหมายถึงว่าเวลาทำงานเวลาคิดเนี่ยนะเวลาคิดเราไม่ทำคนเดียวเนี่ยมันเกี่ยวข้องเมื่อเกี่ยวข้องกับคนหลากหลายเราก็ต้องคิดเพิ่มเติมเลยสิไม่ใช่คิดแบบแบบเดิม แต่เวลาคนโอ้โหเกี่ยวข้องเป็นสิบยี่สิบคน มันก็ต้องคิดให้มันรอบคอบรัดกุมพวกการทำงานเป็นหมู่คณะเกี่ยวข้องกับหลายคนเนี่ยนะ เราจะไปคิดเองเองมันไม่ได้ ถ้าคิดเองเองได้อย่างเดียวคือทำเองไงทำคนเดียวไอ้แบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดโอ้เกี่ยวข้องจริงจำนวนมากเลยผู้คนมาเกี่ยวข้องที่จะต้องมา กระจายงานไปเนี่ย เราต้องให้คนอื่นเขาเรียนรู้ด้วยสิให้เขาเข้าใจด้วย คิดเสร็จแล้วเราต้องถ่ายทอด ถ่ายทอดให้เขาเข้าใจ เห็นไหม คนเราเมื่อเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็ต้องถาม แต่คนจำนวนมากนะเวลาคุยอะไรแล้วแต่นะไม่เคยถามอ่ะทำเป็นรู้ไงพอทำจริงไม่สำเร็จไง มันต้องถามไม่ถ่องแท้ให้แตกฉาน ใช่ไหมไม่เสียฟอร์มเสียหน้าหรอก เมื่อเราเข้าใจแตกฉานแล้วเราจะได้ปฏิบัติ หน้าที่ภารกิจเรา และสุดท้าย ความสำเร็จก็เกิดขึ้นไง เนี่ยวิธีคิดเนี่ยสำคัญมากๆฉะนั้นเราต้องพยายามสติเนี่ยนะ สติอารมณ์นี่ มันเป็นตัวแปร คนที่ทำงานล้มเหลวหรือบริหารงานล้มเหลวเนี่ย อารมณ์มาก่อนสติ บรรลัยทุกคนนะ รวยแค่ไหนก็ตาม มันต้องมีสติอารมณ์มันมีด้วยกันทุกคนหรอก อารมณ์โมโหก็มีอารมณ์เซ็กอารมณ์เสียว อารมณ์วูบวาบโอ้ยมีเยอะแยะอารมณ์เนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ในที่สุดมันก็ต้องใช้สติประคองอารมณ์ เห็นไหมเมื่อเรามีสติประคองอารมณ์คือไม่ให้มันเบ้อมากเกินไปเวลาโมโหเออเบรกลงมาหน่อย แทนที่ควันจะออกหูร้อยเปอร์เซ็นต์นะออกข้างเดียวพอไม่ต้องสองข้างอย่างนี้ ยกตัวอย่างคือเรียกว่าลดดีกรีของอารมณ์เดือดลงมาหน่อย แต่ถ้าเกิดโอ้โหแบบไม่ได้เลยอย่างนี้มันก็พังไง เพราะว่าการทำงานความคิดคนอย่างที่บอกว่าคิดง่ายๆทำง่ายๆจะได้สำเร็จไหมได้สำเร็จสำหรับคนที่มี เขาเรียกอะไรมองโลกในแง่ดี มันมีสองอย่างนะต้องแยกให้ออกมองโลกในแง่ดีดิมองไปเรื่อยๆแต่ไม่ค่อยทำอะไรโอ้ดีเกินไปไง คือโลกมันดีเหลือเกินมองอะไรก็ดีเออยิ้มพูดอะไรก็ยิ้มสบายสบายไอ้แบบนี้ก็ไม่เจริญรุ่งเรืองก็ไปเรื่อยๆ คำว่ามองในโลกในแง่ดีคือ มองในสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยในทัศนคติที่ดีที่เป็นบวก อย่าไปมองว่ามันเป็นลบแล้วก็ไปบีบตัวเอง คนทำงานหรือบริหารงานที่ไม่สำเร็จนะ พอไปมองแล้วไปบีบตัวเองบีบคั้นตัวเองนะ ทำไมต้องบีบคั้นตัวเองสนองตัณหาตัวเองอยากได้ดังใจ บางทีมันไม่ได้หรอกใช่ไหม อะไรอะที่จะได้ดังใจได้อะมันไม่มี ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละใช่ไหมไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ช้าหน่อยวันสองวันก็ ก็คงไม่ตายหรอกเสียเวลาสักหน่อยนะตั้งสติก็บอกว่าให้เวลากับตัวเองเพื่อตั้งสติ เพราะถ้าเกิดเราไม่ให้เวลาตัวเองเลยเวลาพูดอะไรมาปุ๊บอยากได้ปุ๊บเอาแล้วคราวนี้ จะได้ทันทีทันใด จะบ้าหรือเปล่าใช่ไหมมันไม่ได้ ของบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถที่จะหยิบฉวยได้ทันทีทันใด ฉะนั้นเราต้องรู้จักวิถีชีวิตในการดำเนินการใช้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย ไอ้คิดง่ายๆทำง่ายๆจะมีรายได้ไหม ได้สำหรับคนที่บรรลุแล้วไง สังเกตนะคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะ เขาจะไม่ซีเรียสอะไรมากมายหรอก เขาทำงานโดยใช้มันสมองใช้ความคิด เป็นตัวก็เรียกว่าเป็นเข็มทิศนำทาง คนมันมีสองอย่างใช้มันสมองนำทางก่อนบางคนใช้แรงนำนำทางก่อน คนที่ใช้มันสมองความคิด วางแผนเก่งนำทางเนี่ยคนนั้นจะมีโอกาส